อยากจะเป็นฮีโร่ไหม
ไม่
เขาพูดอะไรกันนะ ถ้าไม่อยากพลาดต้องดูคลิปนี้
ชื่อชื่อดาวินครับ
ดาวิน
โอ้ชื่อแบบพากย์เป็นเบน
ครับผม
ใช่ไหมเรื่องนี้ค่ะ แล้วพี่แซมพากย์เป็น
บาทหลวง
บาทหลวงเคนเคนเคน
บาทหลวงเคน
อ่าแล้วก็อากุ้งเลย
อ่าคนทรงแฮเรียตค่ะ
แฮเรียตขอสักหนึ่งประโยคค่ะ
อะไรกลับไป
ตอนเล็กชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ
แคบหมูพากย์เป็นอะไรครับ
ถ้าเป็นทราวิส
ชาวิสขอสักหนึ่งประโยค
พูดประโยคที่ลงไปอ่ะที่ลงไปที่บอกว่าผมเป็นเด็กนะอะไรเงี้ยให้ลงไป
ผมเป็นเด็กนะ
เออนี่ใคร
พ่ออยู่พ่อยังอยู่
พ่อยังอยู่พ่อยังอยู่
พ่อยังไม่ตาย
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ Pillow Studio มาดูเรื่อง Haunted Mansion หรือบ้านชวนเฮี้ยนผีชวนขำนั่นเอง
นี่ค่ะพี่ตีนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้
ด้วยนะคะ แล้วก็เป็น direct มือหนึ่งด้วย
อุ้ย
ยังไม่ขนาดนั้นครับ
นี่ค่ะ direct direct ตัวจริงเลยนะคะ คุณชิดชนกแย้มมานี่แหละค่ะ
พากย์เก่งมากค่ะ สุดมากค่ะ ขโมยซีนทุกคน
น้องเปิร์
ครับ
มาจาก Disney เลยนะคะ
แรกนะมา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 
เออก็ดูแลควบคุมงานผลิตครับ เป็นผู้ช่วยพี่ตุ้ย
คุณตุ้ยนี่เอ่อจาก Disney นะคะผู้จัดการใหญ่เลย
อุ้ย
ฝ่ายประเทศไทย
เป็นคนดูแลงานภาคในประเทศไทยครับก็ได้พี่ๆเก่งๆอย่างพี่กุ้งนี่แหละครับ เป็นกำลังหลักให้กับพวกเรา แม่หมอนี่แซ่บมากแซ่บมากบอกเลย
นี่คือน้องลักกี้นะคะ ก็เป็น direct อีกท่านหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็มีผลงานการพากย์แล้วก็การแปลแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ
พากย์ไทยเด็ดมากทุกคนถ้าใครอยากดูรีบไปดูได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์